Vlog one day with Phawipa วันนี้เริ่มต้นมาโดยการกินก๋วยเตี๋ยวค่ะฉ่ำๆเลยแล้วก็ปั่นงานอาจารย์ไปด้วยค่ะระหว่างรอ ก็รอเพื่อนนะคะเพื่อนกำลังมาแล้วก็เพื่อนมาสั่งข้าวด้วยแล้วก็เมื่อกินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็กำลังเดินไปเรียนที่ อาคาร6นะคะเรียนกฎหมายค่ะในตอนเช้าคือแบบง่วงมากไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านไปนอนจริงๆค่ะ แวะถ่ายสักนิดนึงก่อนขึ้นเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงอาคาร6ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้กำลังจะไป กดลิฟต์เพื่อไปเรียนชั้น ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้าห้องนะคะ หลังจากที่เขาเข้าห้องน้ำนานมาก ก็ทุกคนกำลังรอเรียนกันนะคะ อาจารย์ก็เริ่มบรรยายแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องรีบเดินหรือเปล่านะ ตอนนี้คือเรียนคาบบ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็รอไปทำงานนะคะ กับเพื่อนๆค่ะตอนนี้กำลังคิดแผนงานกันอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังกลับบ้านนะคะ รู้สึกว่าอยาก ให้ถึงบ้านไวๆมากแบบง่วงมากไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็ถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถึงแล้วก็ทักทายสักนิดนึงค่ะ แล้วก็มานั่งกินข้าววันนี้มีต้มจืดค่ะ อุ้ยอร่อยมากค่ะ ค่ะหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วก็นอนหลับไปงีบใหญ่มาก ตื่นมาตอนเย็นทีเดียวแล้วก็พาเด็กๆมาเดินเล่นนะคะ ที่สวนรถไฟค่ะ หรือว่าสวนเบญนั่นเอง ตอนนี้ก็เดินค่ะ บรรยากาศดีมาก อยากจะบอกว่าลมเย็นมากค่ะ แล้วว่า นี่นะคะเราก็จะให้ดูวิวนิดหน่อยก็มีคนมาวิ่งกันเต็มนะคะ วิ่งออกกำลังกาย แล้วก็พาน้องๆมาแมวแมวมาเดินเล่นตรงนี้นะคะซึ่งเป็นจุดเฉพาะสำหรับน้องหมาน้องแมวเลยค่ะ แล้วก็แอบพากระต่ายมาวิ่งนิดนึง ทุกคนก็เป็นกันเองมากเลยค่ะ นี่ทองทันเดอร์นะคะกำลังเดินวิ่งเลยตัวนี้ ทุกคนน่าจะคิดว่าเป็นหมานะคะ ไม่ได้คิดว่าเป็นแมว ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เกาะไหล่ไม่ยอมหยุดเลยค่ะ เพราะว่าน้องไม่ยอมลงเดินกลัวพี่ๆหมาแมวๆนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวคือตัวใหญ่มาก ทุกคนเลี้ยงดีมากเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เรานะคะกำลังเริ่มเดินจากสวนรถไฟไปที่ตลาดนัดแดนเนรมิตนะคะ เพื่อที่จะไปหาของกิน มันก็ไม่ได้ไกลกันมากเราก็เลยลองเดินดูค่ะว่ามันจะกี่โลแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เดินออกมาสักพักแล้วรู้สึกว่าอยากเรียกแกร็บแล้วค่ะไม่ไหวแล้วเมื่อยมาก แต่ว่าก็ในเมื่อมุ่งมั่นแล้วเราก็ลองทำให้มันเต็มที่เลยดีกว่า เอาละเอาละความฝันเริ่มอยู่ใกล้ๆแล้ว ตอนนี้กำลังเดินขึ้นสะพานนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งตรงห้าแยกลาดพร้าวเพื่อที่จะเดินไปที่ตลาดแดนเนรมิตนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ enjoy ค่ะ <laughs> หรือเปล่า
เราเพิ่งกลับบ้าน